รู้ทันกันได้ค่ะ คุณผู้ชมเรามาว่ากันด้วยเรื่องของโทษสำหรับผู้รับจ้างการเปิดบัญชีม้ากันหน่อยหรือว่าขายซิมผีนะคะ ตามพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ระบุว่ามีโทษจำคุก 2-5 ปี แล้วปรับเป็นตัวเลขสูงถึง 200,000 ถึง 500,000 บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แต่ทีนี้เมื่อเคยได้รับค่าจ้างแล้วเปิดบัญชีไปแล้ว ยังไม่รวมนะคุณผู้ชมว่าคุณมีเงินผ่านบัญชีหรือไม่ การยอมแจ้งความและปิดบัญชีม้าเองเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องรับโทษหรือเปล่า หรือหากมีใครที่ไม่แจ้งความก่อนตำรวจจะสามารถจับกุมได้หรือไม่นะคะคุณผู้ชมเอามารู้ทันกันได้กันวันนี้นะคะ กับทางพันตำรวจโทวสุเทพใจอินรองผู้กำกับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะคะสวัสดีรองผู้กำกับเป็นไทยค่
สวัสดีครับคุณมิ้นค
สวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับคุณต๊อบครับ
ครับท่านรองผู้กำกับครับอ่ะผู้กำกับครับรองผู้กำกับครับหลายๆคนสงสัยและพอแบบนี้แห่กันไปปิดแบบนี้ยังคงมีความผิดอยู่หรือเปล่าหรือว่าการแสดงเจตจำนงด้วยความบริสุทธิ์ใจจะทำให้พวกเขาพ้นผิดได้ครับ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นครับไอ้พระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ 2566 มีผลบังคับใช้วันที่
ครับ
17 มีนาคมครับ
ค่ะ
ครับ
keyword คือ 17 มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
บัญชีม้าที่เปิดก่อนหน้าเนี่ยยังมีโอกาสที่สามารถไปปิดได้
อืม
เพราะว่าตอนตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยเราจะไม่ดำเนินคดีย้อนหลัง
ครับ อ่า
ทำให้คนที่เปิดก่อนวันที่ 17 มีนาคมเนี่ยสามารถไปปิดบัญชีได้
อ๋อหมายความว่า
อืม
แม้วันนี้คุณผู้ชมบางคนที่อาจจะเพิ่งรู้แล้วไปปิดวันนี้ก็ยังไม่มีความผิดแต่ต้องเป็นบัญชีที่ถูกเปิดมา
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก่อน17มีนาคม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
ถ้าตรงเนี้ยรีบไปปิดเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า
คือบัญชีม้าเนี่ยหลายคนก็ยังงงว่าบัญชีม้าคืออะไร บางคนก็ไม่เข้าใจว่าบัญชีม้าคืออะไร ให้คิดง่ายๆ
ครับ
คือบัญชีที่เปิดแล้วให้คนอื่นเอาไปใช้
น่ะไม่ได้อยู่
นั่นแหละครับ
ค่ะ
กับเราละ
นั่นแหละไม่ได้อยู่กับเรา นั่นแหละคือบัญชีม้า
อืม ครับ
อืม
มีโอกาสถูกดำเนินคดีได้ เพราะฉะนั้นให้รีบไปปิดซะครับ
แต่ทีเนี้ยค่ะเปิดก่อน
อืม
17 มีนาคมเนาะรองผู้กำกับเป็นไทย
แต่
แล้วเงินมันผ่านเข้าบัญชีมาแล้ว
มันมีการแบบทำผิดไปในบัญชีเหล่านั้น่แล้วเนี่ย
ใช ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยแบบเนี้ยค่ะเราไปขอปิดบัญชีทีหลังอ่ะมันมีความผิดไหมทำได้
ครับ ได้ไหม
ครับคือเนี่ยแหละครับ
ไหม
เป็นเหตุผลที่พระราชกำหนดตัวเนี้ยออกมา
อืม
เพราะก่อนหน้าเนี้ยเงินมันหมุนเวียน หลายคนก็พอไปถึงศาลถูกหมายเรียกไป ก็บอกว่าไม่ได้มีความรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
บัญชีถูกเอาไปใช้กระทำความผิดแต่ตอนเนี้ยครับพระราชกำหนดกำหนดไว้ชัดเจน
มันคือบัญชีม้า ครับ ครับ
ว่าที่ต้องรู้หรือควรรู้
ค่ะ
เพราะว่าข่าวก็ออกกันมาเยอะมากว่ามีการนำบัญชีไปรับเงินที่เป็นเหมือนเงินหมุนเวียนมาแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ่ายทอดไปเป็นลักษณะบัญชีม้าตรงเนี้ยครับถ้าเงินยังหมุนเวียนอยู่
ครับ ครับ
นะครับแล้วคุณไม่ไปแจ้งปิด คุณปล่อยให้เงินมันหมุนไปเรื่อยๆ
อืม
จนมีหมายเรียกจากเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยคุณโดนดำเนินคดีในฐานะบัญชีม้าแน่นอน
เพราะว่ารู้ทั้งรู้
ไม่รู้คือไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่รู้ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนยังอ้างได้ว่าไม่รู้
อืม
ครับ
แต่ตอนเนี้ยอ้างไม่รู้ไม่ได้ เพราะกฎหมายบอกไว้ชัดครับว่าที่รู้หรือควรรู้
ครับ อืม
ว่าจะถูกนำไปใช้กระทำความผิด
ค่ะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเราให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติสำคัญมากจนมีกฎหมายออกมา
อืมอืมอืม
ตรงนี้ครับจะปฏิเสธไม่ได้ละ
ครับ ครับคือ
นะครับ
อืม
มันก็เป็นการตัดตอนเนาะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดจะบอกโอเค มันเรื่องเกิดมาแล้ว หมายถึงว่าก่อนหน้าวันที่ 17 เนี่ยโอเคในบัญชีนั้นมีการหมุนเวียนกันแล้ว ก็อย่างที่ท่านรองผู้กำกับบอกว่าถ้ายังคุณยังปล่อยให้มันเป็นต่อไปเนี่ยมีความผิด
ค่ะ
เพราะจะบอกว่าคุณไม่รู้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดหลังจากที่ปิดไปแล้ว มีการสืบมันสามารถทำได้ไหมฮะว่าเนี่ยบัญชีนี้ผมไป รับจ้างมาจากนาย A จะสามารถสาวไปถึงนาย A แล้วเอาผิดกับนาย A คนที่เป็นต้นเรื่องได้ไหมครับ
ตรงนี้สามารถทำได้
อืม
และดีด้วยครับ คือก็จะเป็นช่องให้กับทางผู้ที่เผลอไปเปิดบัญชีไปแล้วหรือรับเงินค่าจ้างเปิดบัญชีก่อนหน้า
ครับ
ค่ะ
นี้คือท่านยังสามารถแสดงความบริสุทธิ์ใจได้
ค่ะ
การแสดงความบริสุทธิ์ใจทำยังไง
ครับ
อย่างแรกครับต้องไปปิดบัญชี
ครับ
ค่ะ
ไปปิดบัญชีเสร็จแล้วขอหลักฐาน ก็คือเส้นทางการเงินการเดินบัญชีหรือ statement นะครับที่ธนาคาร
อืม ค่ะ
พอได้มาเสร็จแล้วให้รีบไปที่สถานีตำรวจ
ครับ
นะครับ ไปเพื่อแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
แสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนว่าเนี่ยไปปิดบัญชีมาแล้วนะมีหลักฐานการเดินบัญชีมาให้ด้วย
ครับ ครับ
รวมถึงให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าใครเป็นผู้มาว่าจ้าง
อ่
ค่ะ
ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
า
ค่ะ
อย่างน้อยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะสามารถกันผู้ที่มาแจ้งเนี่ยไว้เป็นพยานได้
อย่างน้อยเราก็แบบแสดงความ
ค่ะ
แสดงความบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ใจ
อา
ใจว่าเราพลาดไปแล้ว เราเผลอไปเปิดบัญชีแล้วมี
ครับ
ค่ะ
เงินหมุนเข้ามาก็จริง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราให้การข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
จนนำไปสู่การจับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่มาหลอกให้เปิดบัญชี
ค่ะ
เพราะเราต้องยอมรับครับว่าหลายประชาชนครับบางท่านเขาไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงๆอ่ะ
ๆ ว่าบัญชีที่ถูกออกไปเนี่ยนึกว่าเป็นได้รับเงินจากสวัสดิการ
ค่ะ
เพราะมันอ้างหลาย
แห่งรัฐ
ค่ะ
อย่างเลยเนาะ
นึกว่าใช่มันอ้างได้หลาย ๆอย่าง
ใช่
อ้างเลยว่ามาจากการสำรวจประชากรสำรวจ
ครับ ประชากร
ๆค่ะ
ประชากรนู่นนี่
เป็น
จะได้
นั่น
เบี้ย
รับสิทธิ์
เป็นเบี้ยเลี้ยงจะ
เลี้ยง
ต่าง
คืนประกันสังคมคือ
เออ
ๆใช่ครับ
บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ไม่รู้
ค่ะ
ใช่ครับ
ท่านคิดว่าโอ้ได้เหรอได้เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เขาพูดมันมีวิธีพูดที่หลอกลวงเขา
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องความปลอดภัยแหละฮะสมมติผมถามเผื่อไว้เผื่อคนที่เนี่ยเขาไปรับจ้างมาวันนี้เขารู้ตัวแล้วเขาไปแจ้ง
ค่ะ
นะแล้วเขาสืบสาวไปหาตัวต้นเรื่องได้อะสมมตินายเอแล้วนายเอจะมีสิทธิ์มาทำร้ายอะไรเขาไหมแล้วความปลอดภัยเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่จะดูแลพวกเขาไหมฮะ
คือตอนเนี้ยด้วยกฎหมายครับ คนที่มาว่าจ้างคนที่เป็นธุระจัดหาเนี่ย โทษหนักกว่าคนเปิดบัญชีนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยอย่างน้อยคุณให้ข้อมูลมา
ค่ะ
ตำรวจเห็นมีชื่อคุณแล้ว
คือ ตำรวจเห็นมีชื่อแล้ว
อืม
คนเหล่านี้คือต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าเขาไม่ใช่อาชญากรที่เป็นอาชญากรรุนแรง
ครับ
คือเป็นอาชญากรทางเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นอาชญากรที่ใช้การหลอกลวงทางออนไลน์เป็นสัดส่วนมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเมื่อตำรวจกันเป็นพยานแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเขามีพฤติกรรมคุกคามเนี่ยยิ่งมีเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและ
อืม
ดำเนินการไวขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับว่าจะถูกทำร้าย
ครับ
ค่ะ
เพราะถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะมีคนที่ถูกหลอกเยอะกว่า เพราะเป็นในหมู่บ้านเป็นในชุมชน
อ่าอ่า
คนเหล่านี้
ค่ะ
เขาดูแลกันเองอยู่แล้ว
เขา ไม่ต้องกลัวเลยครับไม่ต้องกลัว
อา
อ่า
เขาจะดูแลกันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วคนเหล่านี้เขาส่วนใหญ่เขาจะชอบอยู่เบื้องหลัง
ครับ
คนที่เป็นคนร้ายครับมิจฉาชีพไม่ชอบออกหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับขอให้มาแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวเจ้า
อืม ครับ
ค่ะ
หน้าที่ตำรวจจะจัดการดำเนินตามผู้กระทำความผิดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาดำเนินคดีต่อไปครับ
ยิ่งแจ้งไวก็จะยิ่งจับตัวต้นเรื่องได้ไว
ใช่ครับได้ไว
ค่ะ นะคะทีนี้หลายคนในข้อความกังวลของประชาชนอะไปปิดบัญชีม้าและไม่ว่าบัญชีนั้นเนี่ยมันจะเปิดมาก่อน
อืม
17 มีนาคม แต่บางคนบางทีมันเปิดมาหลัง 17 มีนาคมมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะไปปิดบัญชีโดยที่ไม่ต้องถูกดำเนินคดีด้วยไหมคะ
อย่างที่บอกครับ ถ้าการกระทำเนี่ยคือการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
นะครับ คืออาจจะถูก หลอกหรือบางทีก็อาจจะอยากได้เงินกำลังแบบกำลังเดือดร้อนอยากได้เงิน
อืม ค่ะ
คือต้องบอกว่าตรงนี้ความผิดสำเร็จนะครับความผิดสำเร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินคดีตามพระราชกำหนดตัวนี้
อืม อืม
นะครับคือแต่ถ้าดูแล้วพฤติการเนี่ยมีการแบบสามารถให้ความร่วมมือนำไปสู่การจับ
ค่ะ
คนร้ายได้ที่มาชักชวนได้เนี่ยก็อาจจะผ่อนจากหนักเป็นเบาได้แต่ความผิดมันยังคงอยู่แน่นอนครับแต่ว่าจะได้รับการยกเว้นได้รับการลดโทษจากตรงไหนก็ต้องดูพฤติการเป็นเคสๆไปครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม และย้ำบางทีในบางเคสเนี่ยคุณให้การที่เป็นประโยชน์ต่อตำรวจมีการสาวต่อไปถึงคนที่เอามาจ้างให้คุณมาเปิดบัญชีนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าประโยชน์ต่อการดำเนินการคุณก็อาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะใน
ครับ
ใช่ครับ
การช่วยเหลือแล้วก็หยุดวงจรตรงนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ครับครับ
นะคะสุดท้ายนี้ค่ะทางรองผู้กำกับเป็นไทยฝากสำหรับหลายๆคนบางทีถูกว่าจ้างไปเปิดบัญชีม้าหรือให้คำแนะนำกับหลายคนที่ถือบัญชีม้าอยู่บางคนแบบก็อยากจะหยุดแหละอยากจะปิดแหละแต่เราก็กลัวว่า
อืม แต่กลัวโดนฝั่งนั้นขู่มาเหมือนกันอ่ะ
ใช่แล้วหรือไม่กระทั่งในเรื่องของการถูกดำเนินคดีต่างๆเหล่า
อืม
ครับ
นี้ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของบัญชีม้าครับอยากให้ ระลึกไว้เลยครับว่าตอนนี้กฎหมายบังคับใช้แล้ว 17 มีนาคมที่ผ่านมาโทษหนัก โทษหนักครับเพราะฉะนั้นการที่ถ้าคุณยังลังเลอยู่ว่าจะไปปิดดีไหมหรือจะทำยังไงดีตอนนี้ไปอยู่ในกระบวนการเหล่านี้แล้วให้นึกไว้เลยครับอย่างแรกถ้าทำไปแล้วให้รีบไปปิดบัญชีซะแล้วแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยการไปที่สถานีตำรวจนำหลักฐานทั้งหมดนำข้อมูลทั้งหมดไปให้เจ้าหน้าที่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีแล้วลังเลว่ามันยังคุ้มอยู่ไหมว่าจะไปเปิดบัญชีเพื่อรับเงินหลักพันหลักหมื่นนะครับ โทษตัวเนี้ย สำหรับผู้เปิดบัญชีเนี่ยอัตราโทษนะครับ 300,000 บาทนะครับโทษปรับโทษจำคุกนะครับ3ปีนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นโทษหนักนะครับดังนั้นไม่เปิดบัญชีให้ผู้อื่นนะครับไม่เสี่ยงเป็นผู้ต้องหานะครับแล้วก็ทำให้เราปลอดภัยอันนี้สำคัญที่สุดครับ
อืม อืม ครับไม่คุ้มนะแม้ต่อให้เป็นหลักหมื่นอ่ะแต่เมื่อกี้พูดแล้วหลังวันที่
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
17 มีนาคมที่ผ่านมาถ้าหลังจากนี้คุณยังปล่อยให้ตัวเองไปเป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นเส้นทางของการเปิดบัญชีม้าไม่มีข้ออ้างแล้วจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
บอกไม่รู้เขาบอกมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
300,000 กับจำคุก3 ปีโดนแน่ๆ
ใช่ค่ะชีวิตที่คุณสูญเสียไปยังไงก็ไม่คุ้มกับค่าจ้างหลักร้อยหรือไม่กี่พันบาทกับการที่ถูกรับจ้างให้เปิดบัญชีม้านะคะคุณผู้ชมก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ด้วยอย่างที่บอกกันไปนะคะเอาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางพันตำรวจโทวสุเทพใจอินรองผู้กำกับสายตรวจนะคะกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษขอบพระคุณรองผู้กำกับเป็นไทย
อ่า ครับ ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ